คนสวัสดีเช้าวันที่ ยี่สิบสี่ เดือนพฤศจิกายนนะครับ ตอนนี้ครับผมอยู่ตรง ฝั่งตรงข้ามวัดอรุณนะครับนี่ครับให้ดูวัดอรุณครับตรงตอนเช้าๆวันนี้ครับอากาศกำลังดีครับไม่ร้อนมาก วันนี้ครับผมจะพามาแนะนำแล้วก็พามารีวิวครับมาแนะนำสถานที่ที่สามารถที่จะเช่าชุดไทยได้ครับชุดไทยตอนนี้เป็นที่นิยมมากไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือว่า สาวๆชาวต่างชาติครับสามารถที่จะ เช่าชุดไทยแล้วก็เดินมา ข้ามเรือครับมาถ่ายรูปที่วัดอรุณครับก็วันนี้จะมาดูแล้วก็จะพามาสอบถามครับความรู้สึกแล้วก็ สาเหตุเหตุผลว่าทำไมครับชุดไทยจึงเป็นที่นิยมสำหรับชาวต่างชาติตอนตอนนี้ครับก็จะเห็นเยอะทั่วไปนะครับเวลาเรามาเที่ยวที่วัดอรุณครับก็ไปดูนะครับว่ามีที่ไหนมั่งที่สามารถเช่าชุดไทยได้แล้วก็สาเหตุอะไรทำไมเป็นที่นิยมณตอนนี้ครับทุกคนไปดูกันเลยครับ ช่วง high season ตอนนี้นะครับเราก็จะเห็นบรรยากาศนะครับของนักท่องเที่ยวต่างชาตินะครับเดินกันให้พลาดเลยครับแถวๆวัดอโพวัดอรุณนี่ครับทุกคนนี่ให้ดูครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ท่าเตียนใช่ไหมครับตรงนี้ท่าเตียนเป็นเรือโป๊ะข้ามฟากจะไปวัดอรุณตรงนี้ก็จะมีร้านเช่าชุดไทยมีอยู่ร้านเดียวใช่ไหมครับชื่อร้านอะไรครับแนะนำได้ครับ
อ่าโบชุดไทย
โบนะครับโบไทย Custom for Rent นะครับเป็นชุดไทยให้เช่านะครับก็เปิดทุกวันใช่ไหมครับพี่
ค่ะ
ตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงครับ
อ่าเก้าโมง
เก้าโมงถึง
ถึงห้าโมง
ห้าโมงเย็นเลยอันนี้คือคุณโบนะพี่โบคนสวยของร้าน
ไอ้นี่แม่
อ๋อนี่แม่โอเคโอ้นึกว่านึกว่านี่คือคุณโบนะครับก็นี่ครับก็พี่แนะนำได้ไหมว่าชุดไทยอ่าอ่าเช่าเราเช่ายังไงบ้างครับ
เช่าก็ชั่วโมงละสามร้อย
ชั่วโมงละสามร้อยคือมีมี accessory หมายถึงว่ามีทุกอย่างให้หมดเลย
มีครบทุกอย่างมีกระเป๋า
โอ้นี่ครับชั่วโมงละสามร้อย
หู
แล้วส่วนมากที่เป็นนิยมนี้เป็นเป็น
คุณเข้าไปถ่ายข้างในดิคะ
ได้ครับไม่เป็นไรตรงนี้ก่อนแล้วที่นิยมอ่าเช่านี่เขาเช่าเป็นชั่วโมงหรือเป็นเช่าเป็นวันครับ
อ่า ตรงนี้มันส่วนมากจะเป็นชั่วโมง
ส่วนใหญ่
เป็นชั่วโมงก็สามารถก็ประมาณชั่วโมงหนึ่งใช่ไหมครับ
อ่าสองชั่วโมงส่วนมาก
สองชั่วโมงนี่ครับ
สองชั่วโมงก็
Good morning.
รถก็
You want to rent a Thai dress to take a photos? <laughs> Rent a Thai dress to take a photo to the temples? <laughs> ส่วนมากเป็นชาวเอเชียบ้านเราใช่ไหมครับเป็นประเทศไหนบ้างครับพี่
ส่วนมากจะเวียดนามเนาะ
เวียดนาม
เวียดนามแล้วก็จีนแต่ส่วนใหญ่เป็นเวียดนาม
อืม อืมใช่ผมอยากถามเวียดนาม
เพราะว่าตอนนี้ละครเราไปดังบ้านเขาไงฮะ
ละครไทยใช่ไหมครับ
อ๋อเจ้าไงอ๋อเจ้า
อ๋อเมื่อวานนี้ผมเจอที่วัดวัดโพก็จะเป็นสาวญี่ปุ่น <laughs> ก็เลยอยากทำสคริปต์อันนี้คือนามบัตรของร้านโบชุดไทยนะครับนี่ครับถ้าใครสนใจนะครับนี่ครับติดต่อได้ตามเบอร์อ่าอ่ามือถือตรงนี้ได้เลยครับนี่ครับทุกคนนี่ครับ
มาจำนวนมากลดได้อีกค่ะ
ครับมาเยอะก็ลดเยอะขออนุญาตเข้าในนะครับพี่
ค่ะได้เลยค่ะ
ชุดไทยแล้วถ้าเกิดของผู้ชายไม่มีที่นี่ใช่ไหมครับ
มีค่ะใช่
ชุดผู้ชายก็ชั่วโมงละสามร้อยเหมือนกันอ๋อนี่ครับชุดไทยก็มีครับชั่วโมงละสามร้อยครับก็เห็นอ่า เจ้าของร้านบอกว่าส่วนมากนะครับก็จะเป็นสาวๆชาวเวียดนามนะครับชอบมาแต่งชุดไทยที่นี่ครับก็สาเหตุก็คือมาจากภาพยนตร์ไทยที่ไปสร้างกระแสในเวียดนามครับก็คือเรื่อง บุพเพสันนิวาส
ค่ะตอนนี้มาเปลี่ยนเป็นบุฟเฟ่ต์สันนิวาส
บุพเพสันนิวาส บุพเพสันนิวาสที่เป็นเป็นภาพยนตร์ใช่ไหมครับ
ใช่
นี่ครับทุกคนนี่ครับให้ดูครับนี่ฮะ ก็ถ้าใครสนใจร้านตรงนี้ก็อยู่ที่ท่าเตียนนะครับร้านคุณโบเปิดทุกวันตั้งแต่เก้าโมงถึงห้าโมงเย็นครับก็สามารถต่อรองราคาได้ใช่ไหมครับ เป็นรายชั่วโมงแล้วก็เป็นรายวันก็มีครับ
ใช่ค่ะ
วันหนึ่งเท่าไหร่ครับพี่
รายวันวันละแปดร้อย
รายวันจะถูกกว่านะครับวันละแปดร้อยครับแต่ว่าก็ต้องระวังอย่าให้เปิดให้เลอะให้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 เสียหายใช่ไหมครับนี่ครับก็ผมแจ้งเบอร์โทรไว้กับที่คลิปแล้วครับถ้าเกิดใครสนใจนะครับก็มาที่ตรงท่าเตียนตรงโป๊ะที่จะข้ามฟากไปวัดอรุณได้ครับโอเคขอบคุณมากนะครับพี่
ค่ะ
จะฝากอะไรไว้ร้านไหมครับพี่
อ๋อ โอเคเนี่ย
<laughs> ขอบคุณมากครับขอบคุณครับครับ
ฝากร้านด้วย
ฝากร้านฝากร้านด้วยนะครับพี่เขาลดได้ครับใจดีครับนี่ครับทุกคน
ค่ะลดได้รายได้ต่อรองได้
นี่ครับโอ้โหนี่ครับ
แถมชั่วโมงให้ได้นะอ่าค่ะแถมกระเป๋าเราแถมชั่วโมงให้
มีกระเป๋าให้ด้วย อืมครับผมครับโอเค แต่ถ้าเกิดจำนวนเยอะก็ควรจะจองล่วงหน้านะใช่ไหมครับเพราะว่าช่วงนี้มันเป็นที่นิยมมาก
ค่ะ
ครับขอบคุณมากครับพี่
โทรมาติดต่อได้ค่ะ
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ โอเคครับตอนนี้ผมก็เดินมาที่ท่าช้างนะครับท่าช้างคือท่าเรือโป๊ะเรือครับที่จะเดินไปเที่ยวที่พระบรมบรมมหาราชวังหรือว่าวัดวัดพระแก้วครับทุกคนนี่ครับให้ดูครับก็จะมีร้านเช่าชุดไทยอยู่ประมาณสัก สองสาม ร้านครับเดี๋ยวผมจะลองไปอสอบถามราคาแล้วก็ไปดูว่า มีชุดไทยแบบไหนบ้างครับทุกคนไปดูกันเลยครับ ทุกคนร้านนี้ก็จะเป็นร้านที่มีชุดไทยให้เช่าอันนี้ชุดไทยให้เช่าใช่ไหมพี่ ชุดไทยให้เช่าหรือว่าหรือว่าซื้อครับ
นี่ครับอย่างเงี้ยเช่าได้ซื้อก็ได้
อ๋อโอเคเช่าชุดไทยใช่ไหมครับเป็นชุดไทย
ขายทั้งทั้งเช่าทั้งขายอ่ะ
เช่ากับขายถ้าถ้าเป็นเช่านี้คิดยังไงครับราคาราคาเช่า
เออเขาคิดเป็น พี่ไงชั่วโมงละสามร้อยอ่ะ
ชั่วโมงละสามร้อย ก็คือมีมีเข็มขัดมีมีพวกอ่าเขาเรียกว่าเครื่องประดับทุกอย่างให้ครบหมดเลยครับเราก็สามารถแต่งให้ด้วยใช่ไหมครับ
มีครบชุดเลยครบ ใช่ฮะ
มีมีเยอะไหมครับที่ที่เป็นชุดให้เลือกอะไรเงี้ยครับหรือว่าเท่าที่โชว์ตรงนี้
มีประมาณสิบชุด
ประมาณสิบชุดใช่ไหมครับอ๋อครับก็นี่ครับอันนี้คือพี่เจ้าของร้านนะครับพี่ ก็เปิดทุกวันเช่าได้ทุกวันถ้าเกิดเป็นเช่าแบบอ่าเป็นรายวันมีไหมฮะที่นี่
ตัว มี
ชั่วโมงเท่าไหร่ครับเอ้ยวันเท่าไหร่ครับ
ก็ตกวันละเจ็ดร้อย
วันละเจ็ดร้อยบาทโอเคครับ
ไปไปได้ทั้งวัน
ทั้งวันเลยใช่ไหมครับแล้วส่วนมากเป็นลูกค้าประเภทไหนชาวไหนที่เขามามาเช่า
จีนหรือว่าเป็นจีน
คนจีนใช่ไหมครับ
จีนกับเกาหลี
อ๋อจีนกับเกาหลีเขาเขานิยมเพราะว่าอะไรเพราะว่าสื่อหรือว่ายังไงครับ
เอออันนี้ผมก็ยังสงสัยอยู่ไม่รู้
แต่เห็นเยอะมากผมก็เลยมามาทำคลิปรีวิวแล้วทำคอนเทนต์ว่าเออเหตุผลอะไรที่ทำไมคนต่างชาติโดยเฉพาะพวกผู้หญิงนะเช่าชุดไทย
ใช่ใช่ อ๋อเขาคงชอบมั้งเห็นแล้วมันสวยดี
เพราะมันสวยใช่ไหมครับที่นี่มีประมาณกี่ร้านครับตรงท่าช้างนี่ฮะ
สองล้านมั้งครับข้างร้านข้างในอีกร้าน
สองร้านใช่ไหมครับอ๋อโอเคขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากครับผมนี่ครับชุดไทยนี่ครับสวยมากเลยครับนี่
ครับ
ถ้าขายชุดเท่าไหร่ครับถ้าเราขายเนี่ย
ก็ขายอยู่ประมาณสองพัน
อืมทั้งทั้งอ่าสบายกระโปรง
อ๋อไม่ฮะเฉพาะชุดอย่างเดียว
เฉพาะชุดอย่างเดียว
ถ้าถ้าทั้งครบชุดก็ประมาณตกประมาณสองพันแปด
อ๋อโอเคครับครับ นี่ครับ ขอบคุณมากนะครับขอบคุณครับ อันนี้ก็อีกร้านหนึ่งนะครับชื่อร้านศรีวิไลท่าช้างครับบริการแต่งชุดไทยนี่ครับให้ดูครับให้ดูก็มีทั้งชุดผู้หญิงผู้ชายครับทุกคนนี่ครับให้ดูครับ สวยมากเลยครับนี่สวยมากเลย เดี๋ยวผมจะลองสอบถามเจ้าหน้าที่พนักงานที่ร้านในร้านข้างในดูครับว่าเขาให้ข้อมูลเกี่ยวกับการเช่าชุดนะครับเป็นรายชั่วโมงหรือว่ารายวันนะครับราคาประมาณเท่าไหร่ครับ ที่ที่ท่าช้างมีมีมีแค่ร้านเดียวตรงนี้ใช่ไหมครับ
มีตรง ตรงไหนไม่ไม่รู้เหมือนกันแล้วก็มีหลายที่
ละแต่ที่นี่เปิดทุกวันใช่ไหมครับ
เปิดทุกวัน
ศรีวิไลนี่คือชื่อคุณป้าใช่ไหม <laughs> ครับ
ชื่อชื่อเจ้าของร้านเขาป้าไม่ได้เจ้าของร้านหรอกป้ามาช่วยเขา
อ๋อเจ้าของร้าน ชุดไทยนี้มีประมาณกี่ชุดครับคุณป้าที่นี่ครับมีเยอะไหมครับถ้าเกิดเช่า
ที่นี่มี ที่แฝงเนี่ยนะคะ
ค่ะ
ก็เกือบสามสิบชุดนะคะ
สามสิบชุดอ่ารองเท้านี่เราเรารวมเป็นเซตหนึ่งใช่ไหมครับหรือว่า
ไม่ค่ะไม่ค่ะรองเท้าเอาโชว์ไว้เฉยๆค่ะ
อ๋อคือเฉพาะชุดเป็นเป็นพวกสบายเป็นกระโปรงเป็นผ้า
เฉพาะชุดค่ะสบายแล้วก็จะมีเข็มขัด
อ๋อโอเค
มีตกต่างหู มีสร้อยคอ
คือลูกค้าสามารถเลือกได้ว่าจะเอาแบบไหนใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
อ๋อนี่ครับดูว่าอันนี้สวยมากเลยนี่ครับ
ค่ะ
อ่า อ่าบอกราคาได้ไหมครับว่าถ้าถ้าเป็นเช่าชุดนี้ครับมีราคาแบบไหนบ้างฮะ
อ๋อก็ก็ก็จะคือแบบว่าอยู่ในชั่วโมงอะค่ะ
ชั่วโมงเหรอครับ
ชั่วโมงค่ะ
ชั่วโมงละเท่าไหร่ครับที่นี่ฮะ
ชั่วโมงละ ชั่วโมงหนึ่งยังไงอ่ะจะพูดว่ายังไงดีล่ะ อย่างอย่างที่ร้านเราอย่างเงี้ย
ฮะ
ถ้า เขาจะนำพวกต่างชาติมาพามาร้านเราอย่างนี้ใช่ไหม
ครับ
เราก็จะคิดในราคาชั่วโมงละสามร้อยบาท
อืมก็เป็นมาตรฐานทั่วไปครับส่วนมากก็จะประมาณสามร้อยบาท
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะแต่ถ้าโอเคถ้าเหมาเป็นวันก็จะไม่ได้เป็นชั่วโมงเราก็จะคิดลงถูกกว่านั้นค่ะ
ฮะ เท่าไหร่ครับ
ถ้าเหมาแบบว่า วันหนึ่งสี่ห้าชั่วโมงเราก็คิดเราก็จะคิดลดลงมาให้ในระหว่าง หกร้อยบาทอะไรเงี้ยหกร้อยเจ็ดร้อยบาท
อืมครับ คือถ้าเช่าเป็นวันก็จะถูกกว่าใช่ไหมครับถ้าเป็นวันจะถูกกว่าอันนี้เปิดตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงครับ
ใช่ค่ะใช่ ค่ะ เก้าโมงเย็นถึงห้าโมงเย็นค่ะ
เก้าโมงถึงห้าโมงเย็นนะครับทุกคนนี่ครับ <coughs> ทำไมผมถามหน่อยครับพอทราบไหมครับทำไมเขาเขานิยมเขาแบบชอบชุดไทยแล้วก็นั่งเรือไปถ่ายรูปที่วัดอรุณกันครับ
ไม่รู้อะนะเขาเป็นพวก ต่างชาติพวกนี้ก็จะชอบชอบแนวเนี้ย ก็จะชอบกันแนวเนี้ยนะ
อ๋อฮะอันนี้ข้างนอกสวยมากเลยอันนี้มีเบอร์ฝากไว้ครับเดี๋ยวโปรโมทร้านอ๋อข้างนอกใช่ไหมครับเป็นเบอร์ร้านเดี๋ยวจะฝากร้านไว้นะครับแนะนำโปรโมทอันนี้ครับถ้าใครสนใจนะครับก็ร้านศรีวิไลท่าช้างเปิดทุกวันใช่ไหมครับ
ได้ค่ะ
ตั้งแต่
เก้าโมงเช้า
เก้าโมงเช้าถึง
แล้วแต่ค่ะบางวันถ้าแขกคือชุดนานก็จะเป็น
ห้าโมงเย็น อ๋อครับแต่ถ้าถ้าอยากมาเลือกชุดสวยๆก็ควรจะมาเช้าๆเพราะว่าสวยๆมันก็จะเลือกไปหมดใช่ไหมครับ เดี๋ยวผมจะฝากเบอร์ไว้ตรงอ่าตรงนี้แหละครับนี่ครับเป็นร้านศรีวิไลนี่ครับอยู่ท่าช้างนี่ครับทุกคนนี่ครับนี่ครับอีกร้านหนึ่งที่น่าสนใจมากเลยครับก็นี่ครับเป็นเบอร์โทรนะครับ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด ห้า สาม ห้า สี่ สี่ เจ็ด นะครับนี่ฮะ เดี๋ยวเราจะไปดูอีกอ่าตรงมหาราชนะครับว่าจะมีร้านชุดไทยให้เช่าไหมครับทุกคน ทุกคนตอนนี้ผมก็อยู่ที่ท่ามหาราชนะครับซึ่งท่ามหาราชก็ไม่ไกลจากท่าช้างเท่าไหร่นะครับเดินมาประมาณห้านาทีครับก็จะมีร้านเช่าชุดไทย อยู่หนึ่งร้านครับชื่อร้าน Sense of Thai นี่ครับก็นี่ครับมีอยู่ร้านเดียวครับที่มหาราชครับก็โอเคครับเราไปลองสอบถามข้อมูลดูว่า การเช่าชุดนะครับมีราคาแบบไหนบ้างครับทุกคน ราคาพอทราบไหมครับแจ้งได้ไหมฮะ
อ๋อของผู้หญิงจะเริ่มต้นที่หกร้อยถึงเก้าร้อยค่ะของผู้ชายใช่
ต่อวัน ต่อวันเหรอฮะ
ต่อวันใช่ของเราเป็นบริการแบบ one day ค่ะ
แต่ไม่มีเป็นไม่มีรายชั่วโมงใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะเป็นแบบ one day เลยก็คือร้านเปิดสิบโมงปิดหกโมงครึ่งค่ะลูกค้าจะมาเช่ามาถ่ายรูปที่วัดอรุณวัดโพก็ได้
อ๋อโอเคเพราะว่าเจ้าที่ผมดูมาร้านนี้เป็นร้านที่โอเคที่สุดผมมาจากท่าเตียนท่าช้างแล้วร้านนี้มันน่าสนใจผมก็เลยมาทำคลิปเดี๋ยวขออนุญาตตรงนี้แล้วกันนะครับโอเคนะครับก็สอบถามนะครับพอดีน้องเขายุ่งมากครับให้ดูครับจำนวนลูกค้าครับ ให้ดูลูกค้าที่มาเช่าชุดไทยนะครับที่นี่ไม่มีรายชั่วโมงนะทุกคนส่วนมากก็จะเป็นรายวันครับรายวันตามที่แจ้งราคาไปครับนี่ครับ Sense of Thai อยู่ชั้นสองของอ่า ช้อปปิ้งพลาซ่าที่มหาราชนะครับนี่ครับนี่ฮะ อันนี้น่าจะเป็นลูกค้าที่รอชุดนะครับทุกคนให้ดูครับก็ขอโทษด้วยนะครับที่ไม่สามารถเข้าไปดูข้างในได้ครับแต่ว่าให้ดูบรรยากาศครับทุกคนนี่ฮะ เปิดทุกวันนะครับที่นี่ฮะทุกคน ถือว่าถูกนะครับรายวันแล้วก็มีอุปกรณ์ทุกอย่างให้หมดนะครับนี่ให้ดูครับ อันนี้คือต่างชาตินะครับที่มา <laughs> คนไทยป่ะครับ <laughs> ไม่ใช่ <laughs> นิดหน่อย Where come from? Where come from? มาเลเซีย โอเคนี่ครับสอบถามก็เป็นชาวมาเลเซียครับทุกคนนี่ฮะ โอ้เวียดนามมาเลเซียอ่าจีนฮ่องกงญี่ปุ่นนี่ครับทุกคนนี่ครับมาเช่าชุดไทยนี่ฮะให้ดูบรรยากาศข้างนอกนะครับอยู่ชั้นสองนะครับตรงอ่ามหาราชครับทุกคนนี่ฮะ ก็โอเคครับต่อไปผมจะนั่งเรือครับไปที่วัดอรุณครับไปดูบรรยากาศแล้วก็ไปดูอ่า สาวๆแต่งชุดไทยเดินเที่ยวที่วัดอรุณครับทุกคนไปดูด้วยกันเลยครับ มาอยู่ที่วัดอรุณแล้วครับ ตรงวัดอรุณก็มีร้านชุดไทยให้เช่าใช่ไหมคุณป้า
ป้าแหม่มค่ะร้านป้า
อันนี้ของป้าแหม่ม ป้าแหม่มนั่นอ่าฝากร้านได้ครับ อยู่ตรงไหนครับ
เออ
อยู่ตรงไหนร้านอยู่ตรงไหน
เนี่ย
หมายถึงว่ามันอยู่อยู่บริเวณไหนของวัดครับ
ท่าเรือค่ะ
อยู่ตรงท่าเรือที่จะขึ้นไปท่าเรือไปสาทรใช่ไหมครับ ร้านป้าแหม่มก็มี ก็จะมีชุดไทยให้เช่าหลากหลายมากครับใช่ไหมครับป้าแหม่ม อันนั้นก็ใช่ร้านป้าใช่ไหมครับ ตรงนั้น หรือว่าคนละร้านกัน
เขียวหนึ่งอันนั้นคนละร้านค่ะ
อ๋อโอเคครับ
ป้ามีอยู่แค่เนี้ย
อัน อุ้ยชุดสวยมากเลยครับนี่ครับ
ป้ามีอยู่แค่เนี้ยแหม
อืม แต่ก็ประมาณเกือบร้อยชุดเลยใช่ไหมครับป้าแหม่ม <laughs> แล้วแล้วเราคิดยังไงเนี่ยครับ เมื่อก่อนผมเคยมามันมีแต่แบบเป็นชฎาแล้วก็เป็นผ้าเบี่ยงๆง่ายๆอะไรเงี้ย
กระดาเรายังเมื่อก่อนไม่โควิดโอเคเดี๋ยวนี้มันโควิดแล้วมันก็ลำบาก
อืมครับ ส่วนมากก็จะเป็นเวียดนามใช่ไหมสาวๆเวียดนามมาใช่ไหมครับเพราะอะไรพอทราบไหมครับทำไมเวียดนามชอบมา อันนี้ราคาเท่าไหร่ครับป้าแหม่มลองบอก ยี่สิบบาท
ร้อย
สามร้อยบาทโอ
สามร้อย
โอเคครับอืม โอเคครับ ต่อต่อหนึ่งชั่วโมงใช่ไหมครับอ๋อก็เป็นราคามาตรฐานเหมือนทั่วๆไปครับคือราคา
หนึ่งชั่วโมงสองชั่วโมงแล้วแต่เดิมแดดร้อนก็เดินแป๊บนึงแดดถูก
อ๋อไม่ไม่ถึงกับสามร้อยบาทนี้ประมาณกี่ชั่วโมงครับ
สองชั่วโมงค่ะ
สูง สองชั่วโมงโอ้ที่นี่ถูกกว่าที่
มหาราช
ข้างนอกใช่ ที่นี่
มหาราชเราแปดร้อย
ใช่ครับสองชั่วโมงแค่สามร้อยบาท นี่คือโอเคเข้าใจ นี่ครับก็ร้านป้าแหม่มเปิดทุกวันนะครับ ที่ตรงติดกับตรงท่าเรือ
มา
เรือส้มเรือ
ก็เนี่ยทางลงเรือเนี่ยเพียวันอ่ะ
ท่องเที่ยว ต่างๆอ๋อโอเคนี่ครับทุกคนนี่ฮะ
ฝรั่ง เมื่อเช้ามาทัวร์ฝรั่งเล่นเกมสนุกมาก
เหรอครับเมื่อก่อนนี้มันจะเป็นชุด เขาเรียกนะ ชุดง่ายๆอันนี้มีชื่อร้านไหมครับตรงนี้
เออร้านป้าแหม่มค่ะป้าแหม่มวัดอรุณ
ร้านป้าแหม่ม ป้าแหม่มเจ้าเดียวกับข้างในปะครับ
ใช่ค่ะข้างในเท่ากัน
อ๋อแกมีสองร้านเหรอครับอ๋อโอเคตะกี้ผมเพิ่งไปถ่ายแกมา
ใช่ค่ะ อ๋อร้านเดียวกัน
อ๋ออันนี้คือร้านป้าแหม่มนะครับป้าแหม่มก็อยู่ตรงท่าเรือที่เป็นเรือธงส้ม
ใช่ ใช่ค่ะ
เรือท่องเที่ยวแต่ว่าร้านตรงนี้เป็นสาขาย่อยของแกนะครับก็อยู่ตรงโป๊ะเรือที่จะไป อ่าท่าเตียนไปวัดโพนี่ครับ
อ่า
ราคาก็เท่ากัน
เท่ากัน
อ๋อโอเคเลยครับนี่ครับ ใครไม่สะดวกที่จะไปเช่าข้างในนะครับก็สามารถเช่าตรงทางขึ้นโป๊ะเรือตรงตรงท่าเตียนตรงนี้ได้เลย
ใช่ค่ะ
อ๋อโอเคเปิดทุกวันใช่ไหม
ทุกวันค่ะ
ตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงครับ
ก็เปิด แปดโมงถึงหกโมง
อ๋อโอเคครับแล้วถ้าเกิดเป็นชุดเด็กงี้คิดยังไงครับถ้าเกิดเป็นชุดเด็ก
ชุดเด็กก็จะอยู่ประมาณสองร้อยค่ะ
อ๋อมีชุดเด็กให้ด้วย
ใช่
คือคือราคาสามร้อยบาทนี้คือรวมอ c เซสซอรี่ทุกอย่างอ๋อนี่ครับทุกคนนี่ครับก็มีอีกอีกโซนหนึ่งครับตรงทางขึ้นเรือข้ามฟากนะครับนี่ครับของป้าแหม่มครับนี่ครับ
รวมเครื่องหมดเลยใช่
ราคาสามารถต่อรองได้
ได้ค่ะ
ชุดเก่ามันมีใช่ไหมที่เป็นชุดชฎาแบบ
อ๋อใช่เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยนิยมแล้ว
มันมันไม่สวยเนาะ
มันแต่งมันมันไม่สวยด้วยแล้วมันก็อีกอย่างคือ มันเราดูแลไม่ได้
อ๋อโอเคครับอันนี้คือคือเพราะว่าเคยมานานมาบ่อยจะรู้ว่าเมื่อก่อน
ค่ะ ใช่ใช่เมื่อก่อนมี
เมื่อก่อนไม่ใช่ชุดแบบนี้แต่ว่าตอนนี้คือเป็นที่นิยมเพราะว่ายังไงเป็นเทรนใช่ไหมเป็นยังไงอ่ะ
เหมือนเป็นแบบกระแสละครหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
ส่วนมากเวียดนามเนาะใช่ไหมครับใช่เป็นกระแสเหมือนสมัยละครทีวี
ใช่ใช่ใช่ ใช่
บ้านเราที่วัดวัดชัยวัฒนารามอืมนี่ฮะโอเคขอบคุณมากนะครับขอบคุณครับ
อาเจ้าอาเจ้า อ่าใช่ใช่ ค่ะ
คนตอนนี้ผมก็มาอยู่ที่วัดอรุณแล้วนะครับก็เดี๋ยวจะพาไปดูบรรยากาศนะครับสาวๆนะครับแต่งชุดไทยมาเที่ยววัดอรุณครับหลังจากเช่าชุดแล้วครับทุกคนนี่ครับก็ก่อนที่เราจะถ่ายรูปหรือว่าบันทึกวิดีโอนะครับเราต้องขออนุญาตก่อนครับทุกคนห้ามดราม่านะครับที่ถ่ายมาคือเราขออนุญาตเขาแล้วว่าเราจะขอบันทึกภาพวิดีโอนะครับทุกคนนี่ครับก็ให้ดูเลยครับ บรรยากาศที่วัดอรุณนะครับนี่ครับวัดอรุณเป็นวัดที่สวยมากนะครับก็ไม่แปลกใจครับทำไม หนุ่มๆสาวๆครับชอบที่จะเช่าชุดไทยแต่งชุดไทยแล้วก็ มาถ่ายรูปที่วัดอรุณครับให้ดูบรรยากาศให้ดูวัดอรุณครับทุกคนนี่ฮะให้ดูครับ ก็ไปดูกันเลยครับนี่ฮะ นี่ให้ดูสาวๆชุดนี้ครับ เดี๋ยวจะลองถามดูว่าเขามาจากประเทศไหนครับ นี่ครับสาวๆชุดไทยครับนี่ฮะ เดี๋ยวไปดูอีกชุดหนึ่งครับทุกคน นี่ครับอีกสาวอีกชุดหนึ่งครับนี่ครับ เราจะลองสอบถามดูว่าเขามาจากที่ไหนกันนะครับ From Vietnam. It's beautiful. <laughs> Where you rent Thai dress? Where you rent? Where? Where you rent the Thai dress?
Bên cạnh behind behind the behind the door cửa vào.
Here? In front? Oh, okay. Why you love Thai dress? Why? The from the movie or something else?
Chắc là experience.
<laughs>
Uh, can you help me take photo?
Yes, yes, can. โอเคข้างนางครับให้ถ่ายถ่ายรูปนะครับแป๊บนึงครับ โอเค
สวยสวยมากสวยมาก
ฮะ again please สวยมาก
สวยมาก
อ่า bell is a bell yeah bell
เอ่อไทยอ่า
Thai Thai bell it's jewelry
ไทยไทยใส่วัด
I don't know but it's a bell for for lady
Yeah.
For lady how to say beautiful in Vietnamese
อ่า đẹp quá.
Đẹp quá. <laughs> Thank you so much. Thank you. Have a good day. เดี๋ยวให้ดูหนุ่มๆครับทุกคนนี่ครับ คนไทยป่ะครับ Thailand Where you from <laughs> Cambodia Oh Vietnam <laughs> Handsome I take your photo okay นี่ครับหนุ่มเวียดนามครับนี่ครับ เท่มากเลย No video. You, you, you. <laughs> No, beautiful. Beautiful. <laughs> So where you come from? Where, where, where you from?
From Malaysia.
Malaysia. Wow, so beautiful Thai dress. <laughs>
There? Here? Anywhere?
Anywhere, anywhere. Yes, sir. Wow. <laughs> I'm YouTuber. I want to to asking you why you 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 wear Thai dress? You love Thai dress?
Beautiful. That's why we, we, we just dress for the.
Yeah, it's so nice. That's why I, I want to take your photo. <laughs> Thank you so much. Pure Liang, right? Pure Liang. Pure Liang. Thank you. <laughs> Video. Where you come from? I'm YouTuber. I want to ask you where you come from? Malaysia. Malaysia. Beautiful. Nice. Where you where you rent the dress? Where you rent it? Where you rent the Thai dress? Where where the shop for rental? Oh, here. Okay.
Ten hundred
Wow, you handsome. You're so handsome.
Ah, this one
Why why
bling, ah.
why you why you wear Thai dress? Why you wear Thai dress? Why?
Thai dress?
Why why you love to wear Thai dress?
This one ah?
Yeah.
Two hundred ah.
Wh- Why you love it? Or any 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 trend?
Any trend?
No training.
No trend, no trend.
Just fashion.
Ah, fashion only.
But nice, beautiful.
Nice lah. Okay, beautiful.
<laughs> อันนี้ชาวมาเลเซีย Thank you.
Okay.
Thank you. อันนี้เป็นชาวมาเลเซียนะครับ ที่แต่งชุดไทยนี่ครับทุกคนนี่ครับ ก็ไม่มีอะไรมากมายครับเขาก็เห็นว่าเป็นชุดไทยที่สวยครับเขาก็เลยแต่งกันนี่ครับนี่ครับทุกคน ก็เราก็ขออนุญาตเขาแล้วนะครับ ก่อนที่เราจะถ่ายวิดีโอเขาครับ ทุกคนนี่ฮะ I I make some video shot.
Okay.
So where come from? Where come from?
Chi- uh, China.
China.
Yeah.
พี่เวียง so beautiful. <laughs> You love Thai dress?
Yeah.
Okay, so beautiful. ขอบคุณมากครับ 谢谢 Thank you. <laughs> ให้ดูครับทุกคนให้ดูว่าอ่าชุดนี้น่าจะเป็นชุดที่เช่ามาจากอ่าอ่าที่มหาราชที่เห็นเมื่อเช้านี้คนผมจำอ่าบางคนได้ครับให้ดูนี่ฮะ ชุดไทยเป็นชุดที่สวยมากนะคนไม่แปลกใจเลยทำไมต่างชาตินะครับ ถึงชอบที่จะเช่าชุดไทยแล้วก็มาเดินถ่ายรูปที่นี่ครับ แล้ววันนี้อากาศดีมากทุกคนไม่แดดครับ หลังจากเมื่อคืนฝนตกหนักมากครับนี่ฮะ ก็สอบถามนะครับก็มามาเยอะครับมาจากจีนก็มีครับมาจากสิงคโปร์มาเลเซีย มาจากเวียดนามก็มีครับสาวๆฝรั่งอย่าง ยู เอส เอ ครับก็มาถ่ายครับทุกคน I take a video shot, okay?
Okay.
Where come from?
<laughs> Uh, from the U S.
U S. Why you you love Thai dress? Why?
For fun.
But so beautiful.
Thank you.
Thank you, so nice. Thank you. สาวนิวยอร์กครับทุกคนนี่ครับแต่งชุดไทยครับ น่าจะเอาชุดไทยไปคืนแล้วครับนี่ฮะ And I want to asking you why you wear Thai dress to a temple. It's a trend or why why so famous?
Because it's beautiful.
Oh, it's not come from the movie or anything, no?
No.
Okay, how where you rent the Thai dress?
Uh, sense of Thai.
It's beautiful. Kawaii, kawaii. Thank you. ขอบคุณครับ โอเคนะครับทุกคนสำหรับคลิปวันนี้นะครับพามาเที่ยวพามารีวิวนะครับร้านเช่าชุดไทยที่ไหนบ้างครับที่สามารถเช่าแล้วก็เดินมาเที่ยวชมวัดอรุณหรือว่าวัดโพได้ครับทุกคนก็สำหรับคลิปวันนี้นะครับก็หวังว่าเป็นคลิปที่ได้ประโยชน์ได้สาระบ้างนะทุกคนก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดติดตามให้นะครับสำหรับคลิปวันนี้ก็คงต้องจบเพียงแค่นี้ขอให้ทุกคนกลับบ้านโดยสวัสดิภาพนะครับสวัสดีครับทุกคน